สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวคลุกรับประทานกันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะใช้เป็นเส้นหมี่คลุกค่ะ วันนี้เราจะทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้รับประทานได้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำน้ำปรุงกันก่อนค่ะ เตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะมีตัวส่วนของน้ำตาลค่ะ ประมาณสักหกช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสค่ะหกช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะ ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ สิบช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวานค่ะ ประมาณสักสิบช้อนโต๊ะ เราสามารถใช้ช้อนโต๊ะที่เราใช้รับประทานข้าวได้เลยแบบนี้นะคะ ตัวช่วยของเราค่ะ ก็คือผงปรุงรสใช้ได้ทั้งรสไก่และก็รสหมูประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วส่วนของน้ำนะคะ เราใช้ประมาณสักน้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ หรือประมาณสักหนึ่งถ้วยตวงเกินนิดๆค่ะ เราจะต้มให้เดือด เราจะต้มให้ตัวเครื่องของเราเครื่องปรุงของเราเนี่ยน้ำตาลเลยละลายนะคะ ก็เริ่มเดือด เมื่อเดือดแล้วให้ใส่น้ำมันพืชประมาณสักสามช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครมีน้ำมันหมูก็ใส่น้ำมันหมูก็หอมนะคะ แล้วเราใส่กระเทียมเจียวนะคะ ก็เพื่อนๆก็เจียวได้นะคะ ก็ประมาณสักลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ก็จะมีความหอมค่ะ เมื่อใส่น้ำมันกับกระเทียมเจียวลงไปแล้วเนี่ย ให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็นตัว ตัวก๋วยเตี๋ยวคลุกเนี่ย น้ำซอสปรุงเนี่ยต้องให้เย็นตัวก่อนนะคะ และถึงจะนำมาคลุกกับตัวเส้นหมี่ที่เราลวกใหม่ๆร้อนๆค่ะ เราจะปิดนะคะ และเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนของก๋วยเตี๋ยวคลุกกันค่ะ น้ำคลุกเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราก็เย็นตัวแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ทำได้หลายครั้งค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาคลุก อันนี้เราก็หาโหลนะคะ หรือใครมีขวดเนี่ย ก็สามารถหาเก็บแล้วใส่เข้าตู้เย็นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวคลุกสำเร็จรูปกันค่ะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวคลุกใส่เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นสุกแล้วเนี่ย จริงๆเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เราก็ลวกให้ร้อนถึงข้างใน แล้วก็นำขึ้นค่ะ แล้วเราไปลวกเส้นกันค่ะ เส้นหมี่เราลวกสองแผ่นตามที่บอกเพื่อนๆนะคะ เราจะใช้น้ำตัวคลุกเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยเย็นแล้วนะคะ ให้เย็นค่ะ เพราะเส้นหมี่เราร้อน ใช้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ เราก็จะคลุกเส้นหมี่ของเรากับตัวน้ำคลุกเนี่ย จนน้ำเริ่มแห้งเลยนะคะ ก็จะซึมเข้าไปอยู่ในเส้นของเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่คลุกของเราเนี่ยน้ำก็ซึมไปในเส้นเรียบร้อยค่ะเราก็สามารถเสิร์ฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เรามาเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เราจะโรยต้นหอมผักชีค่ะ ให้เพื่อนๆใส่กระเทียมมาประมาณอย่างนี้นะคะ เอาเฉพาะตัวเนื้อกระเทียมค่ะ และทีนี้ว่า ตอนนี้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวคลุกเราก็เรียบร้อยน่ารับประทานนะคะถ้าใครต้องการเผ็ดให้เติมเลยค่ะ อ่าตัวพริกป่นนะคะมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วน้ำส้มพริกดองค่ะใครจะเอาพริกตำก็ได้พริกหั่นก็จะได้สัมผัสของเนื้อพริกนะคะ ในนี้รสชาติอร่อยแล้วนะคะให้เพื่อนๆเอาเฉพาะตัวเนื้อพริกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคลุก ของเราก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะน้ำปรุงเราก็เก็บไว้ได้ทำหลายครั้งค่ะถ้าต้องการทำมากกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณสัดส่วนตามที่บอกไปเลยค่ะก็เรียบร้อยค่ะลองรับประทานดูรสชาติอร่อยเลยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้อร่อยกับเมนูนี้ค่ะสวัสดีค่ะ